อยากเป็นผู้นำที่ขับเคลื่อนองค์กรธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไหม
หลักสูตรการจัดการของเราพร้อมพัฒนาความเป็นมืออาชีพในตัวคุณ
เรามุ่งเน้นการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งการวางแผนเชิงกลยุทธ์ การบริหารทรัพยากรบุคคล และการจัดการธุรกิจในโลกยุคใหม่
พร้อมฝึกทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์จริง
จบการศึกษาจากที่นี่คุณสามารถก้าวสู่เส้นทางอาชีพที่หลากหลาย เช่น ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล นักวางแผนกลยุทธ์ เจ้าของธุรกิจ หรือผู้บริหารองค์กร
หรือแม้กระทั่งการทำงานในด้านโครงการ การตลาด และการพัฒนาธุรกิจทั้งในประเทศและนอกประเทศ
นอกจากทฤษฎีที่เข้มข้นแล้ว ยังมีโอกาสฝึกปฏิบัติงานจริง ผ่านการฝึกงานและกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ
เพื่อให้คุณพร้อมเข้าสู่ในโลกของการทำงานที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาส
ร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงกับหลักสูตรการจัดการ
ร่วมสร้างอนาคตที่มั่นคงกับหลักสูตรการจัดการ
คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เริ่มต้นได้
เริ่มต้นได้ที่นี่